ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวยสามนะคะ อ่าป้าวันก็ขอแจ้งหน่อยเนาะป้าวันเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อ อ่า อ่าเปลี่ยนชื่อช่องอีกแล้วค่ะ ก็เปลี่ยนเป็นป้าวันพารวยสามและป้าวันพารวยสี่เนาะ ก็วันนี้ป้าวันก็จะมาวางแนวทางสองตัวบนและสองตัวล่างให้ก่อนนะคะ ก็ก่อนจะไปก็มาดูผลงานกันมาฟังคำเตือนสักนิดแล้วก็ผลงานเนาะว่า <coughs> น้องๆคนไหนได้มั่งก็ทักมาบอกป้าหน่อยก็ได้เนาะอืมทักมาขอบคุณหน่อยก็ดีเนาะ <laughs> ก็มาฟังคำเตือนสักนิดเนาะ คำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางลอตเตอรี่เท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดและเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ไม่สนับสนุน อ่าการพนันทุกชนิดนะคะ ตัวเลขทุกตัวที่ประวันเอามาวางให้นี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ เลขไม่เข้าหรือเลขหลุดก็อย่าทักมาด่านะคะ ถูกแล้วก็ทักมาบอกได้นะคะ อืม เดี๋ยวพอให้ไปเลขหลุดทักมาด่าพอถูกไม่ขอบคุณเนี่ยนะ <laughs> นอ เออ เอาค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาดูผลงานกันก่อนเนาะ อันนี้ช่องเก่าก็ชื่อบักล่าพารวยเนาะ ตอนนี้ป้าวันก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นป้าวันพารวยสามแล้วนะคะ อ่า โอ้เข้าเยอะอยู่นะเนี่ย นี่เห็นไหม โอ้ล่างเข้า ชุดล่างไปอยู่บนเนาะ เออ เนี่ย เห็นไหมเทียบแล้วเนาะ ก็ได้ แต่ว่าชุดสรุปป้าวันสรุปบนนะ มันก็ได้เนาะได้ เออ อันนี้ล่าง อันนี้ล่างแล้วก็เข้านะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ชุดนี้เข้าทั้งล่างและบนเลย ชุดล่างได้หกหนึ่งเนาะ หกหนึ่งก็มาตรงๆ เจ็ดเก้าก็มาตรงๆเนาะ อืม อันนี้ก็สองเด้งเลยเห็นไหม บน ไอ้สองเด้งเนาะ อืม ผ่านไหมผ่านไหมน้องๆ ผ่านไหมคะ แต่เลขในกลุ่มประวันหลุดกระจายเลยเนาะ อืม อันนี้ก็ชุดบน เห็นไหมประวันประวันเนี่ยบอกแล้วเนาะว่าถ้าเราทำตัวเลขเยอะเนี่ย โอกาสที่ว่าเราจะถูกเนี่ย มันเยอะค่ะ แต่ถ้าตัวเลขน้อยเนี่ย โอกาสที่ว่าจะถูกก็น้อย ก็มีน้องๆหลายคนเนาะทักเข้ามาหาประวันประวันให้เยอะเกินไปหรือเปล่า ซื้อไม่ไหวค่ะ ก็โอเคประวันจัดให้ค่ะ น้อยชุด ถ้าเลขไม่เข้าหรือเลขหลุดเลขอะไรก็อย่าทักมาด่าป้านะ เพราะป้าตามใจน้องๆอยู่แล้ว น้องๆจะเอาแบบน้อยชุดประวันก็จัดให้ค่ะ นะน้องๆจะเอามากชุดประวันก็จัดให้ค่ะ ประวันนี่ตามใจอยู่แล้วเนาะ อืม ชุดนี้ก็ชุดนี้บนแต่ไปเข้าล่างเนาะ เห็นไหมเลขประวันเห็นไหมเพราะว่าถ้าเราให้มาเยอะอย่างเงี้ย คือเรา มันเลขมันจะเข้าหมดอ่ะน้องๆเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยชุดสรุปบนเห็นไหม นี่ประวันก็ตัดเลขดับให้เห็นไหมเนี่ย ประวันตัดเลขดับ ตัดเลขดับให้แฮะ มันก็เหลืออยู่สามชุดใช่ไหม เหลือเก้าเจ็ด ไง อันนี้ไม่เข้าเนาะ อันนี้ไม่เข้าไม่ผือ ก็เหลือเลขอยู่สามชุดเห็นไหม ตัดเลขดับ อันนี้ก็เป็นเลขชุดสรุปเห็นไหม สรุปบนเห็นไหม ชุดสรุปบนเห็นไหม น้องๆก็ได้อยู่ที่เก้าเจ็ดเลขแค่สี่ชุด เลขวิ่งก็ให้สี่และเจ็ดเนาะ ก็เข้าอยู่ที่เจ็ดเนาะ อืม เลขดับก็อยู่ที่สามและสองเนาะ อืม เดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวประวันก็จะเอาทำเลขดับมาตัดให้อีกเช่นเคย แต่ว่าจะไม่ทำเยอะๆอย่างนี้ละ เพราะประวันเองก็ไม่มีเวลาเนาะ ประวันไม่ว่างเลยนี่ อ่า ช่อง ป้าวันพารวยสองอะป้าวันยังไม่ได้ไปออกคลิปขอโทษน้องๆในกลุ่มเลยเนาะเพราะเลขหลุดเข้าแต่หกตัวเดียว อืม มาเข้าหน้าช่องหมดเลยเนาะก็ยังไงน้องๆป้าวันก็คิดว่าน้องๆก็คงได้กันนะเนาะได้อะเนาะแต่ก็เงียบกิ๊บเลยเนาะเออนะไม่เป็นไรงวดนี้เอาใหม่เงียบก็เงียบ โอเค อันนี้ยำทิ้งค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนน้องๆหลายคนเนี่ยทักเข้ามาป้าขอดูอันเก่าหน่อยไม่ต้องดูค่ะน้องขา คนเขาอยู่ในกลุ่มยังไม่ขอดูเลยค่ะ น้องเห็นไหมคะเนี่ย พอป้าวันลงคลิปให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็อ่าเอามาผลงานมาโชว์ให้ดูหน่อยเอามาเช็คดูหน่อยว่าเลขเข้าไหมป้าวันก็จะยำทิ้งประมาณนี้ค่ะ นี่ก็คือทิ้งเลย เห็นไหมคะ น้องๆเห็นไหมคะว่ากระดาษ งวดงวดหนึ่งอ่ะใช้มากน้อยแค่ไหนเนาะอืม ก็ป้าวันมาแบ่งปันให้ก็อย่าเรื่องมากเนาะไม่ต้องเรียกร้องไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นู่นป้าวันทำให้ก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อค่ะนะคะ ซึ่งป้าวันเองก็ไม่มีเวลา น้องๆเขาอยู่ในกลุ่มเขาเสียเงินเข้ามาเขาไม่เรื่องมากนะคะ อืมป้าวันจัดให้แบบไหนเขาก็ซื้อแบบนั้น อันนี้จะเอาแบบนู้นจะเอาแบบนี้ ก็มีน้องๆหลายคนทักเข้ามาโอ้ยเลขเยอะอย่างนี้ซื้อไม่ไหวหรอก ซึ่งป้าวันเองก็บอกแล้วเลขเยอะแค่ไหนเนี่ยโอกาสที่เราจะถูกมันมีเยอะนะ พอผลสุดท้ายพอเราสรุปขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็คือตัวเลขมันก็เหลืออยู่แค่สี่ชุดสี่ชุดเนี่ย เห็นไหม สรุปทั้งสองช่องเลยค่ะ ทั้งสองช่องเลย เพราะว่าอ่าช่องห้าเซียนอีสานป้าวันก็บอกแล้วว่าเลขสรุปให้มาดูช่องบักล่าพารวยเนาะเนี่ยเห็นไหม ป้าวันสรุปบนให้อ่ะซึ่งก็เหลือเลขอยู่แค่สี่ชุด ไม่ว่าป้าวันเนี่ย เหมือนน้องๆอาทักเข้ามาอะไรนะ ใครไม่รู้โออีนางเดี๋ยวมึงไปบล็อกเอ็ดตัวนี้ทีที่มันทักเข้ามาพูดเนี่ยสองครั้งละทักเข้ามาอ่ะบล็อกเลย เข้าเดี๋ยวเข้าไปทางหลังบ้านเอาเครื่องนู้นเข้าไปทางหลังบ้านเลยบล็อกออกเลย อ่ะ บล็อกแล้วก็ไอ้ปักไอ้นั่นให้ด้วย ไอ้รายงานอ่ารายงานอ่า รายงาน user ด้วย user นี้ถ้าทักเข้ามาอีกคือไม่ให้เข้าแล้วทั้งสองช่องเลยเออใช่ เพราะว่าถ้ามันจะเข้าช่องป้าวันพารวยสองไม่เป็นไรเพราะช่องนั้นเราไม่ได้ลงเลขอยู่แล้ว อืม เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าเออทำไมไม่เห็นทำเหมือนอาอะไรอะ เหมือนแอดกอนกอนไหนป้าวันก็ไม่รู้จักเนาะจะไม่ว่าป้าวันจะตีลังกาให้น้องๆแบบไหนจะเขียนแบบไหนนะแต่ผลสรุปออกมาเนี่ยก็คือเลขมันก็มีแค่เนี้ยค่ะ มันก็เหลืออยู่แค่สี่ชุดเนี่ยสี่ชุดถ้าน้องๆเอาไปซื้อเนี่ยล่างบนก็ได้ค่ะ ไม่ขาดทุนอยู่แล้วได้อยู่แล้วนี่ ถ้าไม่ได้ก็ให้มาเตะคอป้าวันเลยนี่ป้าวันบอกแล้วเนาะอืม เนี่ยหน้าช่องมันเรื่องมากอย่างเงี้ยป้าวันรำคาญนะป้าวันไม่ค่อยอยากมาลงให้แล้วนี่ป้าวันทำอยู่ในกลุ่มป้าวันสบายใจรู้ไหม คนดีก็ดีดีนะ คนที่ว่างี่เง่าก็งี่เง่า จะเอาตัวเน้นๆ จะเอาตัวเน้นๆ อยากได้ตัวเน้นๆ เข้ากลุ่มเสียเงินเลยค่ะ คุณได้เน้นแน่นอน อืม อันนี้ก็มีน้องๆทักมาหลายคนเนาะ ป้าวันขอแบบสองตัวนะ จับเป็นเลขสี่ชุดนะ เอาน้อยชุดนะป้าวัน โอเค จัดให้ค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะป้าวัน พูดง่ายอยู่แล้ว เออ มันไม่เข้าไม่อะไรก็ อย่าว่าป้าวันนะเนาะ อืม นี่ก็ทำเป็นชุดวิ่งให้เลยค่ะ นี่ค่ะ น้องๆชอบชุดไหนก็จัดไปเลยค่ะ อืม เห็นไหม ป้าวันง่ายหรอก ง่ายนิดเดียวไม่ยาก เดี๋ยวป้าวันก็จะตัดเลขดับให้เช่นเคยนะคะ สอง ใจเย็นๆเนาะน้องๆเป็นยังไงกันมั่งเนาะ ถูกแล้วเห็นเงียบจังเนาะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ป้าวันช่วยเปิดการมองเห็นให้ป้าวันด้วยนะคะ กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าวันหน่อยค่ะ ก็เหมือนอย่างน้องๆเหมือนเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายที่เข้ามากวนตีนป้าวันน่ะนะ ขอร้องออกไปค่ะป้าวันไม่อยากลบกับใครนะคะ อารมณ์ไม่ไม่อยากลบกับใครค่ะ เนาะคอมเมนต์เข้ามาอย่างงู้นอย่างนี้ ก็ถ้าน้องไม่ชอบน้องก็ไปดูช่องอื่นนะคะ ป้าวันมาทำให้ เอฟ ซี ที่น้องๆเขารอคอยหรอกเนาะ น้องไม่ชอบน้องก็ไปช่องอื่นค่ะ เพราะคนให้เลขมีเยอะแยะ แหมมีไอ้ตัวหนึ่งนะมันทักเข้ามาในไลน์ป้าวันเลยนะ โอ้โหแสบมาก ไม่รู้อ่ะป้าวันก็ ด่าไปซะจนว่าหมดกระเพาะเลยอ่ะ ไม่รู้ป่านนี้มันยังมันลืมหรือยังไม่รู้ว่าป้าวันด่าเยอะ <laughs> ยิ่งงวดนี้นะ ป้าวันเอามาแบ่งปันให้น้องๆหน้าช่องน้องๆหน้าช่องถูกกันตึมนะป้าวันนี่โดนกินค่ะป้าวันโดนกินงวดเนี้ยป้าวันเสียเลขเยอะด้วย พอดีมันคอมเมนต์เข้ามาแบบ อือหือป้าวันก็เลยจัดให้มันแบบหวาน หวานจ๋อยหวานเจี๊ยบเลย หวานแบบ อือหือ หวานเจี๊ยบจริงๆ เจี๊ยบเลย เออทำไมกล้องประวันมันเอียงไปก็เอียงมาวะ เอาค่ะ อ่าหลักสิบก็ได้อยู่ที่ศูนย์และหนึ่งนะคะตั้งเป็นเลขวิ่งก็ได้ศูนย์หนึ่งค่ะอ่าหลักหน่วยก็ได้อยู่ที่สองสี่แปดสามนะคะเดี๋ยวประวันก็จะมาจับวินตรงนี้ให้เนาะเอองวดที่แล้วประวันว่าจะมาทำสามตัวให้ประวันก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าประวันไม่ว่างงั้นอืมพอดีงานเข้าอ่ะเนาะงานเข้าก็เลยคือต้องทำงานก่อนอ่ะเนาะ ก็ได้สองตัวกันไปก็พอได้ค่ากับข้าวแล้วอ่ะเนาะอืม อย่างน้อยๆก็ได้มีเงินต่อ ต่อทุน งวดนี้ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์สามเดี๋ยวป้าวันจะทำเลขดับแล้วก็มาตัดให้นะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งสามเดี๋ยวทำเลขดับก่อนนะ ดับป้าวันเนี่ย สุดยอดนะ แต่งวดนี้ป้าวันจะให้ให้ดับตัวเดียวค่ะ เพราะว่าดับดับอีกตัวหนึ่งป้าวันเอาไปลงในกลุ่มเนาะ งวดที่แล้วป้าวันให้ดับอะไรอ่ะสามกับสองไปใช่ไหมงวดนี้ป้าวันจะแบ่งออกแบ่งลงในกลุ่มตัวหนึ่งเอาลงหน้ากลุ่มตัวหนึ่งนะคะ ป้าวันไปแบ่งในกลุ่มมาให้ ดับนี่นะน้องน้องน้องขาดับทุกหลักดับทั้งบนและล่างค่ะเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะ ดับ บน ล่าง ได้ตัวเดิมค่ะ อ่าเอาเลขดับค่ะอันนี้เลขดับประวันก็ได้อยู่ที่สามเนาะดับได้อยู่ที่สามค่ะ ทีนี้ เราก็จะมาตัดเลขดับออก อืม หนึ่งสามเนี่ยเป็นเลขต้องห้ามอยู่แล้วมันไม่มาอยู่แล้วอ่า ซึ่งตอนนี้ก็จะเหลือเลขอยู่ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งแปดเหลือเลขอยู่หกชุดนะคะเหลือเลขอยู่หกชุดค่ะ อุ้ย ของวันเดือนวันที่หนึ่งเดือนสองนะคะ หกเจ็ดรัฐบาล ป้าวัน พา รวยสาม อ่าน้องๆขาน้องๆขา เอาแคปค่ะแคปค่ะ ซึ่งก็เหลืออยู่หกชุดเนาะอันนี้ก็จะเป็นบนเนาะบนบนค่ะ บนบน เดี๋ยวป้าวันก็จะมาลงคลิปอ่าอีกคลิปหนึ่งช่องของป้าวันพารวยสามจะมาลงชุดล่างให้เนาะ เอาค่ะ อ่าเลขดับนี้นะน้องๆสามารถเอาไปตัดได้ทุกที่เลยนะคะ เอาไปตัดได้ไม่ว่าจะได้หวยไม่ได้ได้ตัวเลขจากอาจารย์ท่านไหนมาเนี่ยก็คือเอาไปตัดได้นะคะ เอาไปตัดได้ค่ะ ค่ะยังไงป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงน้องๆเอาตัวไหนเลขตัวไหนไปซื้อก็ขอให้เป๊ะให้ปังให้มาเนาะให้โชคดีให้มีเงินใช้เหมือนงวดที่ผ่านมาสองงวดแล้วที่ป้าวันเนี่ยอ่า เอามาให้น้องๆหน้าช่องเนาะอืมก็ยังไงก็ป้าวันน้องๆคนไหนที่ถูกก็ดีใจด้วยค่ะ เลขก็แค่สี่ชุดไม่เยอะเนาะไปบนล่างก็หมดไม่กี่บาทก็ได้ค่าขนมได้ค่ากับข้าวกันแล้วเนาะ ก็ป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ